รู้จักไอ้นี่ไหม surfskate อะรู้จักเปล่าถ้าเล่นเป็นเดี๋ยวพ่อซื้อส่งมาให้
ได้พ่อ
รู้จักก็เปล่า surfskate เป็นไง
จะหมดอ่ะพ่อจะหมดอ่ะ
ไม่ใช่รีโมทไม่ใช่แบบรีโมท surfskate ที่มันเป็น ที่มีล้ออะที่มันเป็นแผ่นๆน่ะ
เครื่องไง
ไม่ใช่รถเครื่อง เขาเรียกไอ้นี่
ยังไงอ่ะ
surfskate เหมือนรถและพาเราลากไปเงี้ยออกกำลังไปด้วยไง
อ๋อ
อ๋อนี่รู้ใช่ไหม
อยู่อย่างพ่อ
วันนี้เป็นงานวันเกิดลูกอ๊อด วันที่9 มิถุนา ขอเชิญท่านมา อย่าลืมมาอวยพรให้ คนกองแกง <laughs> โอเคป่ะ
ดีมาก
โอเคเยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลยนะ ไหนทำหน้าปิงเนี่ยทำหน้าปิงเนี่ย <laughs> แหมคุณนี่ตลกจริงๆแล้วคุณจำหลัด โอ้โห แป้งหมดกระป๋องแล้วมั้งเนี่ย
พ่อ
ครับ
พอถึงบ้านเลยนะ
อ๋อถึงบ้านแล้วเหรอลูก
จ้า
ไปไหนมาเนี่ย
ไปอยุธยาพ่อใกล้ๆ
วันนี้ไปเก็บขยะเหรอ
จ้า
โอ้แล้วใส่แมสหรือเปล่าลูก
ใส่พ่อโอมผมเหนื่อยพ่อไม่ช่วยแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยอะพอหลังจะช่วยอะ
อ้าวไม่ช่วยพ่อออดแม่ทองแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ใช่อ๋อจริงๆเออวันหลังเราก็ช่วยแล้ววันหลังก็ช่วยแล้ว
อ๋อปวดหลังเขายังชั่วแล้ว
จ้า
อ๋อทำงานทุกวันเลยดิก็ปวดหลังอะดิแล้วเพิ่งมาถึงบ้านเหรอลูก
จ้ามากิ้งพ่อ
อ๋อถึงเมื่อกี้นี้ หนูต้องใส่หน้ากากไว้นะลูกใส่แมสไว้นะ
จ้า ครับครับ
แล้วไอ้เจลที่พ่อให้ไปเป็นแผ่นๆนะหมดยัง
นึงก็หมดเนี่ยพ่อนึงหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอหนูต้องล้างมือบ่อยๆนะลูก
ครับ นี่จะถามแบบตำรวจมาแล้ว ตำรวจโอ้ ตำรวจจะลา ออกปากดี
อ๋อตำรวจทักเหรอ
มาตำรวจ จ้าจ้า
โอ้โห ตำรวจรู้จักด้วย ว่าอ๊อด
อ๋อจะอ๋อตำรวจจะลา
อ๋อ
ออกปากดีไปแล้ว
อ๋อเป็นดาราแล้ว
ใช่
อ๋ออ๊อดปากดีโอ้ดีใจว่าตำรวจทักอ่ะ
ถ้าพ่อโอ้โห จะพ่อ มันแบบเริ่มเขียนได้ไหมนะ
ครับ
เริ่มประผ่าน พ่อไปเลยขับไปเลย
เออเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ หนูต้อง
ไอ้นี่ขา เฉยๆพ่อ
แล้วหนูใส่หน้ากากเปล่าในรถเขาต้องใส่ด้วยนะ
ตายพ่อก็ใช่เนี่ยบวชอะเนี่ยบวชชายหน้ากาก
แล้วออกกำลังกายบ้างเปล่าเนี่ย
ยังไม่จะเอาไปดิ
ขี่จักรยานบ่อยๆลูก
ยังก็ไปปล่อยเนี่ยก็ไม่อยากขี่เนี่ยผม
ไม่อยากขี่จักรยานงั้นไอ้นี่ไหม เล่นไอ้นี่เป็นไหม
ไม่เอาพ่อ ไม่พ่อ
ไอ้รู้จักไอ้นี่ไหม surfskate อะรู้จักเปล่าถ้าเล่นเป็นเดี๋ยวพ่อซื้อส่งมาให้
ได้พ่อ
รู้จักก็เปล่า surfskate เป็นไง
รู้จักพ่อ
มันเป็นยังไง
ทั้งหมดอ่ะทั้งหมด
มัน
ทั้งหมดอ่ะ
ฮะ
ทั้งหมดครับพ่อทั้งหมดอ่ะนี่เขาทั้งหมดอ่ะพ่อทั้งหมดอ่ะ
ไม่ใช่รีโมทไม่ใช่แบบรีโมท surfskate ที่มันเป็น ที่มีล้ออ่ะที่มันเป็นแผ่นๆน่ะที่เป็น ที่เอาเท้าขึ้นไปเหยียบแล้วก็เอาเท้า ลากไปอ่ะ
อ๋อ ตัวเลยหูเครื่องอ่ะ
ฮะ
หูเครื่องอ่ะ
ไม่ใช่รถเครื่องเขาเรียกไอ้นี่
ทำไมอ่ะ
surfskate surfskate
ไป ไปกันไหนอ่ะ
เอ้า ที่มันเป็นแผ่นอย่างนี้ไงเป็นแผ่นแล้วมีล้อเนี่ยแบบเนี้ยแล้วมันก็แล่นแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนน่ะแล้วก็เอาขาลาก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 ไปแล้วก็ขึ้นสองขา มันก็จะเหมือนรถอ่ะเหมือนรถและพาเราลากไปเงี้ยออกกำลังไปด้วยไง
อ่ะ อ๋อ
อ๋อนี่รู้ใช่ไหม
อยู่อย่างพ่อ ไม่อยากตอนนี้อยากไม่ฉี่จะพ่อจะจุดไง
อ๋อเจ็บตูด
ได้
โทรหาพ่อเด๋อยัง
ต่อแล้ว
โทรแล้วใช่ไหม พ่อเด๋อก็เป็นห่วงพ่อเด๋อเขาคิดถึงเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเราสามคนไปอัดคลิปกัน
ครับพ่อ อ๋อ
มีอู มีสมส่วน
ครับ
มีพ่อเด๋อมีอ๊อดมีพ่อไง
พ่อ
ครับ
ไปเอาเนี่ยเอาเกอร์แปะพ่อ
เอาอะไรนะ
เกอร์
สติกเกอร์อะไรลูก
อ้าวตัวออสกูเจอออสปากดีไง
อ๋อสติกเกอร์เด๋อชูอ๊อดเหรอ
ใช่ใช่
หนูจะติดหลังรถหนูเหรอแล้วใครจะทำให้อ่ะ
พ่อไปทำนู่น
อ๋อพ่ออ๊อดไปทำเหรอ
จ้า
อ๋อติดรถคันไหนอ่ะ
นี่เนี่ยออสไง
รถอ๊อดเหรอ
ครับผม
ที่ซื้อมาใหม่อ่ะเหรอ
ครับ
ยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้พ่อจำไม่ได้ละ
สูงอ่ะ
อ๋อมิซู
ไปจะลงอ่ะพ่อ
อ๋อมิซูปลาดุก
ไม่ใช่ไปจะโล
อ๋อปลากระโฮ
ไม่ใช่ไปจะโล
อ๋อปลาท่องโก
โอ้ เห็นปะเรื่องอ่ะ
ครับ
ไปจะโลเฉยๆไปจะโล
อ๋อปลาเจโร่ปลาเจโร่นะ
ครับ
แล้วที่บ้านฝนตกป่ะลูก
ไม่จบพ่อจบกำคึม
ฮะ
ไม่จบก็จบกำคึม
อ๋อคึมๆเหรอ
ครับ
ฝนตกอย่าออกนอกบ้านนะลูก
ไปไหนพ่อจะบ้านจะบาทแอร์ไปแอร์เนี่ยสบาย
เปิดแอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยอย่าออกไปนะเดี๋ยวพลาดพลั้งไปเหยียบหัวคางคกลื่น
ไม่ได้ ผมใจครับ
เอาแล้วนี่เปิดแอร์เหรอเนี่ย
เปิดพ่อไปแอร์ยังไง ผมไม่ได้พ่อ ไม่ถูกก็แพงไม่ถูกพ่อ
ถูกเหรอไฟที่บ้านอ๊อดถูกเหรอ
ครับ
เดือนเสียเท่าไหร่ครับ
มันก็6,060
6,060
ใช่
โอ้โหมีเศษ60ด้วย ทำไมแพงยังไง6,000ที่บ้านพ่อ600เอง
ใช่ เนี่ยเอาจะร้อยเนี่ย
ของอ๊อดเท่าไหร่นะ เขา
แอร์เนี่ยร้อยพ่อ
อ๋อเดือนละ100
ตา
ทำไมถูกยังเสียถูกแล้วค่าน้ำอะน้ำเดือนเท่าไหร่
อาน้ำครับอกเจ็บนะครับ6,000
60บางเดือนก็6,000
ใช่
นี่เปิดทิ้งทั้งวันทั้งปีป่ะเสียเดือนตั้ง6,000เนี่ย
เปิดนะ
ครับ
เปิดปุ๊บจะบอกเลยเปิดปิดเลย
อ๋อเปิดแล้วปิด
มองไป ปิดเลย
อ๋อแอร์พอเปิดปั๊บแล้วปิดเลยเสียเดือนละ100ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วปิด อ่าดิ
<laughs> กลัวป่ะโควิดเนี่ยกลัวป่ะ
ไม่ใช่
ครับ
ลืมเลยว่าลืมเลยอ่ะลืมเลยอ่ะ
ลืมอะไร
เอาอมปากลืมเลยอ่ะหมดแล้ว
อ๋อยาพ่นยาอมมาเหรอ ยาพ่นปากกันเหรอลูกเดี๋ยวพ่อซื้อให้เดี๋ยวพ่อซื้อให้
ใช่ใช่ ชอบนี่นะคมปากชอบเลยอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อซื้อให้เดี๋ยวพ่อซื้อให้3 อันเลย
ครับ
ไว้ฉีดปากอ่ะ มันเป็นสมุนไพรรักษาฟันด้วยฟันผุอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
จำไปที่ปาก นี่นะ แบ่งพ่อ นี่มาพ่อ
อะไรนะลูก
กินแพรมาเนี่ย
กาแฟ
ใช่
เอาหนูกินทำไมหนูกินกาแฟทำไมอ่ะหนูก็กินไอ้นี่ดิไอ้นมเปรี้ยวดิ
โอ้ยเบี้ยวไม่ได้อะพ่อ
อ้าวไอ้นมเปรี้ยวที่เป็นกล่องๆอ่ะที่หนูเคยกินน่ะ
อ๋อทำไมอะแพ้ทำไม
กินได้นิดเดียวพออย่ากินเยอะเข้าใจไหม
เนี่ย อาจารย์แม่ อาจารย์พ่อเดี๋ยวจะแบ่งแม่ที่เอ้าแบ่งแม่ที่แบ่งที่ยังแม่แบ่ง
อ่ะแบ่งได้กินนิดเดียวพอนะลูก พอนะกินนิดเดียวพอนะพ่อขอนะพ่อไม่ให้กินเยอะนะ
ทำไมอะพ่อ
อ้าว ไหนบอกรักพ่อไงบอกจะเชื่อฟังพ่อไง
อ๋อ
ครับ
พ่อก็ถามพ่อทำไมอะด่าพ่อ พ่อก็กินไงงั้นกินแพงไงพ่อ
อ๋อง่วงง่วงก็กินกาแฟไหมแล้วมันจะหายง่วง
ครับนอนหลังที่นอนรถไง
อ๋อกินกาแฟแล้วก็นอนเลย
ครับ
อ้าวไหนบอกแก้ง่วงไงโธ่
จะบ้าจะมัง
จะบ้ากะละมัง
พ่อไง
เออจันไม่มองแล้วจันไม่มอง
มองหน้าที่ตะกี้
<laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดี
พ่อ
ครับ
ครับ ในคลิปนะครับ จ้ามาเกิดหนูนะครับมาเกิดหนูนะ
ครับครับครับวันเกิดโอเควันที่9 มิถุนาพ่อจำได้อยู่แล้ว
ไอ้ถึงเขาบอกไอ้ถึงแล้วเนี่ยไอ้ถึงแล้วเนี่ย
จะถึงแล้วใช่ไหม
จ้า
อีกกี่วันน่ะวันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่25 พฤษภา
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไม่วันที่อะไรไม่วันนี้วันที่เท่าไหร่จำได้ไหมเนี่ย
ที่เก้าพ่อที่เก้าที่เก้าดูนะพ่อ
รู้วันที่9 มิถุนาวันเกิดอ๊อดไงแต่วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่รู้ไหม วันที่
เจ็ดพ่อ
ฮะ
ที่เจ็ด
อ๋อใช่ใช่ใช่27 พฤษภา
ใช่
27ลืมพ่อนึกว่า25อ๋อใช่27 พฤษภา
ใช่ใช่
วันพฤหัส
ใช่ใช่ไอ้สิ่งนี้มันก็สิ่งนี้เนี่ย
แล้ววัน27 พฤษภาวันที่9 มิถุนาอีกกี่วันเนี่ยวันเกิดเนี่ย
ไปเกิดหนู5 วันนะผมว่าอ๋อ
อ๋ออีก5 วันถึงวันเกิดใช่ไหม
ใช่
แล้วมีเค้กเปล่า
มี
เค้กหรือขนมครก
เค้กไง
เค้กเหรออันขนาดไหน
ว่า
ครับ
อาจารย์มาให้ไหมอาจารย์เอาเค้กมาให้
ใครนะ
อาจารย์
อ๋อเถ้าแก่ชาญ
ได้แล้วนะเอาเค้กมาให้
แล้วเจรัตอ่ะเจรัตเอาอะไรมาให้
เค้กอะ
อ๋อเค้ก อย่า
ใช่
ไม่ต้องเป่านะใช้มือโบกเอาเป่าเดี๋ยว น้ำลายไปโดนกันเนี่ยมันจะเป็นโควิดเลยดิ
ธรรมดาว่านี่ป่ะ เลย
อ๋อพึบไปเลยใช้มือใช่ใช่ใช้มือตะบัดพึบไปเลย
เลยเดี๋ยวปากผู้เจ้า
พอเค้กดับปั๊บเทียนดับปุ๊บก็กระโดดลงคลอง27เลย กระโดดลง
ใช่ใช่ถูกถูก
กระโดดลงคลองแล้วก็ให้ไปให้ปิงเกาะ
โอ้
<laughs> ไหนไหน
โอ้จะปาก
ไหนทำหน้าปิงเนี่ยทำหน้าปิงเนี่ย <laughs> แหมคุณนี่ตลกจริงๆแล้วคุณจำหลัด <laughs> วันเกิดก็ต้องร้องเพลง birthday ดิ
ได้ไม่เจ๊เจ๊มาลองนะ
พอร้องใช่ไหม
ไม่ได้เราลองเองได้
เอาร้องไงร้องไง
เดี๋ยวจะเปิดเจ๊ดูดู
อืม
อาจจะเปิดเจ๊ดูดู
อืม
เออจะเปิดเจ๊จะเปิดเจ๊ เออจะเปิดเจ๊ดูดูเนี่ย
อ๋อ อยากจะเปิดเดยูกู อยากจะเปิดทะเลดูกูเหรอ
โอ้ เออจะเปิดเจ๊จะเปิดเจ๊เออจะเปิดเจ๊ดูดูเนี่ย
อ๋อถ้าร้องแบบนี้ได้ไหมแบบ birthday version ใหม่
โอ้ไม่เอา
Happy Happy birthday
ไม่เป็น
Happy birthday ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้อะต้องร้อง Happy birthday to you
ใช่ใช่
พ่อสีร้องได้ไหมให้พ่อสีร้องท่อนหนึ่งได้ป่ะ วันนั้นน่ะ
ได้ป่ะ
พ่อจะร้องแบบสายันน่ะ
ได้
วันนี้เป็นงานวันเกิดลูกอ๊อด วันที่9 มิถุนา ขอเชิญท่านมา อย่าลืมมาอวยพรให้ คนกองแกง <laughs> โอเคป่ะ
ดีมาก
โอเคเยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลยนะ
บอกเยี่ยม
วันที่9 เดือนมิถุนา เป็นวันนี้นาเป็นงาน วันเกิด วันเกิดของอ๊อดจำหลัดสินเทา เป็นคนกองแกง <laughs> ขำขำขำเอาแล้วตกลงต้มไก่กี่ตัว
ตรงตัวป่ะ
2 ตัวแล้วจะพอกินกันเหรอ
พอ
งั้นโอเคลูก
ว่า
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
ทำหน้ากองแกงทิ้ง แก โอเค
จันไม่มองไม่เป็นไร ขอเป็นกระต่ายบนดวงจันทร์ Happy Birthday ปีนี้ จะ surfskate บนดวงจันทร์ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้